ครับก็สวัสดีนะครับคลิปนี้มากินขนมเส้นนำกันครับ กินแทนข้าวกินแทนข้าวแลงนะครับนะ ขนมเส้น น้ำยาปลาทูตีนไก่ เฮ็ดเองครับอยากกินน้ำยาแบบลาวๆก็ต้องเฮ็ดเอง ว่าอยู่นี่บ่มีขายนะครับนะ นี่มีแต่แกงไตปลาน้ำยากะทินะครับ มันอาจจะบ่แซ่บคืออยู่บ้านเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่า แซ่บแซ่บ น้ำยาปลาร้า ขนมจีนเนี่ยมันกินบ่ได้กินได้บ่เบื่อนะครับนะ ที่แรกไปอยู่หน้าราม ไปทำงานอยู่แถวหน้าราม ร้านขนมจีนขนมเส้นนี่เยอะมากเลย เออผมคิดว่าคนใต้เขามักกินขนมเส้นเนาะ แต่ภาคอีสาน ก็กินขนมเส้น ภาคเหนือก็กินภาคกลางก็กินแสดงว่า ขนมเส้นนี่กินได้ทุกภาคเลยนะ แต่ว่าน้ำยาก็แตกต่างกันไปเนาะแล้วแต่ภูมิภาคแล้วแต่ ภาค จานภาคอีสานกับน้ำยาประมาณนี้แหละประมาณของผมนี่แหละนะ มีตีนไก่แน่มันมีลูกชิ้นแน่นิดหน่อยบางทีมันมากแต่ส่วนมากก็สิมีมีแต่น้ำของภาคอีสานนะนะแต่ของภาคเหนือน้ำเงี้ยวนะครับแต่เป็นภาคใต้แกงไตปลาแกงกะทินะ อืม ตายแล้วลืมกินครับ มากินข้าวรอบดึกลืมเบิ่งละครเลย ผมติดติดหนังเรื่องนั้นนะครับ เรื่องเล่บรรพกาลของช่องสามนะ กำลังมันกำลังมัน กินของไอ้นี่ก็กินของสดอีกได้มื้อนี้ครับ ขนมจีนเส้นสด บางคนถามว่ากินแต่ของดิบบ่ย้านโควิดบ่ย้านนั่นบ่ใช่ไหม ผมเฉยๆนะครับนะผม ไม่ได้สนใจมัน พอมันเป็นแล้วมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ตายทุกคนนะครับนะมันก็รักษาหายได้ครับนะ ถ้าไปวิตกไปนั่นไปกังวลกับมันหลายอ่ะไม่ต้องเฮ็ดหยังแล้ว แต่ถึงว่าบ่ย้านก็บ่ได้ ละเมิดระเบียบที่เพิ่นกำหนดไว้เนาะ ของพวกผมนี่เป็นทหารนี่ ทหารนะครับ เน้นย้ำเฉพาะทหารนะสามทุ่มเขาห้ามออกจากค่าย สามทุ่มถึงตีสี่ห้ามออกจากค่ายเฉพาะทหาร นี่พลพลเรือนมาเกี่ยวนะ อย่าไปตีความขยายข่าวอีกว่าเอ้ยเขาห้ามออกจากบ้านสามทุ่มถึงตีสี่อีกนะ เฉพาะทหารแต่มันก็บ่เดือดร้อนนะครับเราก็บ่ได้ไปใส่อยู่แล้วนะสามทุ่มมันก็เป็นเวลาที่อยู่กับครอบครัวอยู่บ้านเขาอยู่แล้ว เบิ่งหนังเบิ่งโทรทัศน์ไป หน้าบ้านนี่ก็มีตลาดนัด ของกินเยอะแยะ บ่จำเป็นต้องไปกักตุนไปหยังเลย ของกินเยอะแยะตลาดตลาดนัดหน้าบ้าน หรือบ่ซั้นก็ไปห้างแมคโคร ไปกินของแพงแน่ก็มี แต่พูดถึงว่า รายได้มันก็ลดลงอยู่นะครับนะเพราะปกติผมขายของเนี่ยขายรองเท้าเสาร์อาทิตย์สมัยนี้ไม่ได้ขายเพราะว่า มันมีโรคนี่มาก็ไม่ได้ขาย แต่เราก็ต้องยอมรับมันให้ได้ครับ อยู่กับมันให้ได้ แล้วเราก็สิมีความสุข ถ้าเราอยู่กับมันบ่ได้เราก็บ่มีความสุขอยู่ก็ยากลำบาก ก็ต้องปรับตัวให้ได้ จากที่เคยใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ก็ต้องประหยัด จากใช้เงินมือละสามร้อยสี่ร้อยก็ต้องลดลง เอ้ย ก็ต้องลดลง เหลือมือละร้อย กินแต่ปลาข้าวพวกเหล้าพวกของใส่ฟุ่มเฟือยรายจ่ายฟุ่มเฟือยก็พยายามตัด เราก็สามารถอยู่ได้ครับ ครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องจากกันไปละ จังพบกันในคลิปหน้ากับช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอามี ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ